อดทนแล้วอดทนเล่ามานานธัญญาอดทนเพื่อลูกสาวตัดสินใจเดินหน้าขอเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งมันก็แผลสดโอ้ยพี่เป๊กเขาชัดเจนนะทำไมดิวอริสราถึงถูกกล่าวหาผลักให้พระเป็นมือที่สาม จริงใจเล่ามาแล้วค่ะหลายคนรอพี่บอยพูดเรื่องการจบชีวิตคู่ระหว่างธัญญ่าธัญญาเรศกับพี่เป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลนะคะก็เดี๋ยววันนี้พี่บอยเล่าเป็นเรื่องๆแต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ยโซเชียลอื่นก็มีแล้วก็ข่าวที่อื่นก็คงจะลงแต่ว่าพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่เจอธัญญาบ่อยๆตอนทำงานอยู่ที่อโศกเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมีมุมที่พี่บอยคิดว่ามันน่าสนใจที่จะเล่าให้ฟังนะคะแล้ววันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่และประเด็นร้อนก็คือหลายคนเนี่ย ไปพุ่งไปพุ่งเป้าที่ ดิวอริสราว่าเอ๊ะเป็นมือที่สามใช่ไหมซึ่งวันนี้มีคำตอบก็ทุกคนคงรู้จากสื่ออื่นแล้วล่ะแต่ว่าพี่บอยก็จะรวบตึงให้ฟังนะคะและที่สำคัญที่สุดพี่บอยอยากจะให้ทุกคนฟัง อี พี นี้โดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่เมีย แล้วก็คนที่ทำหน้าที่แม่นะคะพี่บอยเชื่อว่า อี พี นี้ ชีวิตของธัญญาน่าจะเป็นตัวอย่าง หลายๆเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นอะไรในชีวิตนะคะพี่บอยเล่าทั้งหมดวันนี้ในจริงใจเล่าค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมคะกับเรื่องที่เป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วยและนี่ค่ะ Fargerthailand นะคะซองสีฟ้าสวยตัวนี้จะช่วยคนที่ผมเสียจากความร้อน คนที่ไดคนที่หนีบคนที่ผมแตกปลายชี้ฟูลองใช้ตัวนี้นะคะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ค่ะตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เส้นผมเรากลับมาแข็งแรงในหนึ่งนาทีเขาวิจัยล่าสุดกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่าอาวิรานาโนมันจะดันวิตามินเข้าไปในเส้นผมนะเรียกว่าจะช่วยทำให้เส้นผมกลับมาแข็งแรงครั้งแรกที่คุณใช้แน่นอนว่าเห็นผลทันทีนะคะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะพี่บอยปักตะกร้าปักลิงก์ไว้ให้อุดหนุนฟาเกอร์อุดหนุนแล้วดีหรือเปล่าถ้าดีถูกใจ ถ้าชอบยังไงเม้นมานะคะ อ่ะมากันที่เรื่องราวเรื่องราวก็คืออยู่ดีๆ เธอก็โพสต์ธัญญาเธอก็โพสต์ข้อความขึ้นไปในโซเชียลบอกว่าลดสถานะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกนะคะ ลูกไม่ติดอะไรร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ เออหลังจากนั้นก็เป็นกระแสมานะอยู่ดีๆทำไมธัญญาถึงมาประกาศแยกทางกับพี่เป๊ก แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็มีการไลฟ์ขายของซึ่งเขาไลฟ์ปกติอยู่แล้วเนาะมีเพื่อนๆอ่ะมีอาตุ๋ยฉันดูอยู่มีอ้นศรีพันธ์มาช่วยสร้างความบันเทิงหลายคนก็บอกว่าเออพี่เป๊กหน้าตึงๆธัญญาหน้าตึงๆแล้วก็มีการพูดแซวกันว่าไหนบอกว่าจะไม่ลงมาขายของมาไลฟ์ก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบรรยากาศที่ชัดเจนเนาะว่าร่วมงานกันได้เหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนงงก็คือเฮ้ย ย่าเธอ อดทนอดทนแล้วอดทนเล่ามานาน หลายๆข่าวหลายๆเรื่องที่มันพีคในพีคจนได้ฉายาเมียหลวงลวงสังหารกับตอนนั้นพี่เป๊ก ไปมีความสัมพันธ์กับนางเอกถูกไหมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะไม่ย้อนทุกคนคงรู้แต่ว่า เฮ้ยมันก็ผ่านมาได้แล้วทุกวันนี้ ธัญญากับคู่กรณีก็เจอกันได้แล้วหลังจากนั้นก็ล่าสุดเนี่ยก็มีสาวอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ไปวุ่นวายกับลูกสาวของธัญญาธัญญาก็บอกว่าฉันไม่เอาไว้เพราะว่ามาวุ่นวายกับลูกสาวเนี่ยค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ปกติแน่ๆถ้าธัญญาจะจบชีวิตกับพี่เป๊ก แต่อันเนี้ยหลายคนหลายสื่อเนี่ยก็คงจะตามธัญญาไม่ได้เพราะพี่บอยมีทั้งเบอร์โทรนางก็ปิดเครื่องไปแล้วปิดเครื่องหนีไปแล้วเนาะพี่บอยมีไลน์นางก็ไม่อ่านก็เข้าใจนะสถานการณ์แบบนี้สื่อซึ่งมีประมาณ สี่แสน กว่าสื่อตอนนี้เนี่ยทุกคนเป็นสื่อหมดอะเนาะแล้วธัญญาเป็นคน nice เป็นคนที่ให้เบอร์เป็นคนที่ให้ไลน์เป็นคนที่ใครเข้าถึงตัวง่ายก็คงจะโทรกันจนรับไม่ไหวอะพี่บอยว่าก็เข้าใจเนาะแล้วก็อยู่ในจุดที่มันก็แผลสด นะมันก็ต้องตั้งหลักกันสักนิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่บอยขอพูดณเวลานี้นะตอนนี้ก็คือพี่บอยชื่นชมในความเป็นเมียของธัญญาเนาะตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะมีข่าวเรื่องพี่เป๊กกับนางเอกเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ย เข้าวงการมาทำข่าวเรื่องชีวิตคู่ของธัญญาอยากมีทายาทมาก ทำกิฟต์ผ่านกระบวนการเจ็บตัวมามากมายสุดท้าย มันไม่มีเนาะคือพี่เป๊กกับธัญญาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อนานมากแล้วว่าอยากมีทายาทอยากมีลูกนะคะเพราะว่าครอบครัวตระกูลเองตระกูลของพี่เป๊กนะคะแล้วก็คุณพ่อก็คือคุณปู่เนี่ยก็อยากมีหลานก็เป็นครอบครัวใหญ่ก็พูดง่ายๆว่าเป็นข้าหบดีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีศักยภาพในการที่จะ เลี้ยงดูอะ แต่ มดลูกของธัญญาเนี่ยไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ตอนนั้นเนี่ยหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปพึ่งการอุ้มบุญนะอุ้มบุญเนี่ยธัญญาถือว่าเป็นคนบันเทิงแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกๆที่ใช้เทคโนโลยีอุ้มบุญโดยให้พี่สาวตัวเองซึ่งอยู่ในอเมริกานะถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นเท็กซัสหรืออะไรแถวๆนั้นนะฮูสตันอะไรอย่างเงี้ยอุ้มบุญ เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มในการที่จะทำให้น้องเรียเกิดขึ้นมาเนี่ย ทั้งคุณพ่อเป๊กคุณแม่ธัญญาก็จะต้องบินไปอเมริกาแล้วก็สุดท้าย ดูแลจนคลอดพี่บอยจำภาพตอนที่ธัญญาเป็นแม่ลูกอ่อนกลับมาโอ้ให้สัมภาษณ์มีความสุขมากตอนนั้นพี่บอยจำได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอยว่าตัวแปรที่สุดใน อี พี นี้ที่พี่บอยจะเล่าคงไม่เป็นเรื่องผู้หญิงเพราะพี่บอยว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยพี่ธัญญาอยู่ในจุดที่ปราบได้คุมได้เข้าใจได้แล้วก็อยู่ในจุดที่ตัวเองใช้ชีวิตได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็อดทนมานานจนการโพสต์ครั้งล่าสุดเนี่ยที่เป็นการประกาศเนี่ยว่า ลูกไม่ติดอะไรก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าอดว่าทนเนี่ยพี่บอยเชื่อว่าอดทนเพราะลูกวันนี้เนี่ย น้องริยาอยู่ในจุดที่ โตมากเนาะอายุสิบหกก็เป็นศิลปินในสังกัดค่าย Love East ก็มีผลงานนะคะก็เดบิวต์แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไปให้กำลังใจด้วยกันทำงานต่างๆเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวใช่ไหมคะว่าพี่เป๊กเองก็ดูจะกลัวลูกสาวมากอืมก็อย่างที่บอกเลยว่ากว่าจะได้น้องคนนี้มาทั้งคู่ ต้องฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอดความทนการบินไปตั้งตาเฝ้าคอยเก้าเดือนอ่ะเธอและที่สำคัญก็คือใช้เงินไม่น้อยเรียกว่ากว่าจะได้ลูกสาวมาเนี่ยเป็นเงินมหาศาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ประกาศมาวันนี้เนี่ยตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของการเดินหน้าจากวันนี้ไปสู่อนาคตว่ามันจะมีความสุขแค่ไหนและที่ผ่านมาพี่บอยเชื่อว่าธัญญาอดทนเพื่อลูกสาวครั้งหนึ่งเนี่ยพี่บอยจำได้เราเจอกันเนาะธัญญาก็จะพูดว่าพี่บอยลูกยังเล็กอ่ะก็ต้องอดทนก่อนลูกยังเล็กอ่ะเราก็ยังแซวเลยบอกว่าโอ้ยเธอเธอก็เป็นเมียหลวงมืออาชีพนะธัญญาพี่บอยเชื่อว่าพี่เป๊กเขารักเธอมาก พี่เป๊กเขาอยู่ในจุดที่เธอคือคือที่หนึ่งมันก็เป็นการแซวกันเนาะระหว่างเจอกันเนี่ยแต่ว่าพี่บอยว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวแปรสำคัญคืออยู่ที่ลูกสาวคือน้องริยาแล้ววันนี้น้องริยาก็มาในจุดที่เข้าใจโลกเนาะโตพอนะอายุสิบหกและทั้งหมดทั้งมวลที่บอยจะเล่าลึกลงไปกว่านั้นพี่บอยเชื่อว่าธัญญาตัดสินใจเดินหน้าแบบนี้เดินหน้าชีวิตแบบที่ตัวเองขอเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งทั้งที่ยังสวยนะ เพราะ เลือกความสุขคืออย่างนี้พี่บอยเชื่อว่า ธัญญาเป็นเป็นนักแสดงเป็นนางเอกเป็นคนบันเทิงที่อันนี้จากใจเลยเนาะธัญญานี่ขออนุญาตพูดนะคะ ฉันเป็นคนที่ชอบเธอมากเพราะว่าเธอเป็นคนที่มีความซับซ้อนในชีวิตน้อยมากอันนี้พูดเลยนะธัญญาเนี่ยเวลาพี่บอยเจอไม่ว่าจะเจอในคุยแสบโชว์เจอตอนขายของหรือเจออะไรก็แล้วแต่พี่บอยมีความรู้สึกว่าธัญญาเป็นเป็นคนที่มีความซับซ้อนน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อย fake อันนี้พูดเลยไม่ใช่ไม่ค่อย fake ก็ไม่ fake เลยแหละหลายเรื่องที่ถามธัญญาตอบตรงๆแล้วก็เข้าใจได้ว่าธัญญาเลือกชีวิตแบบมุ่งสู่ความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้ไม่ smooth เนี่ยก็ clear cut ให้มันชัดเจนนะคะคือพี่บอยพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าพี่เป๊กสัณณ์ชัยจะไม่ดีนะแต่พี่บอยมองว่าพี่เป๊กสัณณ์ชัยเขาก็ชัดเจนนะเขาเองก็เคยออกมาไลฟ์ออกมาพูดเรื่องความเจ้าชู้และผู้ชายแบบนี้นะเธอเธอคิดดูนะขออนุญาตนะพี่เป๊กอย่าด่าหนูพี่เป๊กสัณณ์ชัยเธอดูนะเธอดูหน้าเขานะเขาอายุห้าสิบกว่าแต่ยังหล่อและทรงนี้เนี่ยเป็นทรงนิยมของผู้หญิงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่จะมีผู้หญิงเข้ามามากมายแล้วก็อยู่ในจุดที่ทุกคนก็อยากจะมีตัวตนเนาะเวลาเป็นคนของพี่เป๊กแล้วก็ที่บอยเชื่อว่า จนถึงวันหนึ่งเนี่ยหรือในอนาคตเนี่ยถ้าธัญญาพร้อมเนี่ยคงจะบอกเหตุผลจริงๆแต่ว่าที่พี่บอยพูดแบบเจอธัญญาเข้าใจธัญญาแล้วก็ตามข่าวมานานเนี่ยพี่บอยเชื่อว่ามันถึงจุดที่แสวงหาความสุขเวลาวันหนึ่งที่เราเป็นผัวเป็นเมียเราจะโฟกัสแบบหนึ่ง แต่พอเป็นผัวเป็นเมียมาจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนโดยเฉพาะคนที่มีลูกก็จะโฟกัสพุ่งเป้าไปที่ลูกนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตความสุขมันก็คงไม่ได้อยู่ที่เรื่องบนเตียงไม่ได้อยู่ที่ฉันเป็นสามีหรือว่าฉันเป็นภรรยามันก็จะพุ่งความสุขไปอยู่ที่อนาคตของลูกสาวซึ่งพี่บอยเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพี่เป๊กแล้วก็ธัญญาเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากนะพี่บอยเชื่อว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องออกมาประกาศก็ได้แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลที่ธัญญาออกมาประกาศใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงบอกว่าลดสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะลูกไม่ติดอะไรขอร่วมงานกันได้เหมือนเดิมแล้วเขาก็ไลฟ์ขายของกันเนาะส่วนอันนึงที่ต้องเล่าเพราะว่ามันมีข่าวออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดมันก็มีพี่ใกล้ชิดพี่บอยด้วยก็โทรศัพท์ไปถามเขาก็พูดเรื่องแบบประมาณว่าก็คงจะแบบไม่อยากจะต้องมายุ่งเรื่องความเจ้าชู้แล้วอะไรอย่างนี้ผู้หญิงที่เข้ามาก็จะได้เต็มที่ธัญญาเองก็อยากจะจบมานานระยะใหญ่ๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแคร์ลูกสาวคือแคร์ลูกสาวที่อยู่ในหัวเรียวหัวต่อการเป็นเด็กเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจชีวิตมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาถึงจุดที่ใช้คำว่าลูกสาวโอเคแล้วลูกสาวเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เดินหน้าเนาะอันนี้ก็เป็นความความชัดเจนที่พี่บอยบอกได้เลยว่านี่คือความกล้าหาญแล้วก็เห็นความเป็นเมียและความเป็นแม่ของธัญญานี่ฉันชอบมากฉันชอบความแกร่งฉันชอบความเก่งฉันชอบความนุ่มนวลที่เฉียบขาดนึกออกไหมคะบันทึกเสียงแต่ทำแล้วจบเป็นการเดินเกมที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตใช้ตรงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนและเดี๋ยวกลับมากลับมาพูดเรื่องดิวอริสราทำไมดิวอริสราถึงถูกกล่าวหาผลักให้ป้าเป็นมือที่สามที่ทำให้ธัญญากับพี่เป๊กเลิกกันอ่ะเดี๋ยวพี่บอยเล่านะคะขออนุญาตใช้พื้นที่ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเนาะตัวแรกนะคะ Fargerthailand ค่ะตัวนี้ BondBoosterPlexPro Hair Treatment นะคะบำรุงให้ผมคุณนุ่มลื่นเงางามในหนึ่งนาทีโดยใช้เทคโนโลยีอาวิล่านาโนเพื่อจัดผลักวิตามินทั้ง E ทั้ง บี ห้า น้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวรวมไปจนถึง shea butter เนี่ยผลักเข้าไปในเส้นผมและช่วยให้เส้นผมเราดีขึ้นตัวนี้ต่างจากสีขาวสีขาวจะเน้นคนทำเคมีนะเช่นทำสีดัดยืดแต่สีฟ้าเหมาะกับการบำรุงได้ทุกวันนะคะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตและพี่ใบปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วซื้อแล้วใช้แล้วบอกด้วยเป็นยังไงและขอบคุณฟิล์มติดรถยนต์ลามิน่าค่ะตลอดสามสิบปีลามิน่าอยู่คู่ทุก gen ด้วยความจริงลามิน่าฟิล์มกรองแสงหนึ่งเดียวที่ยืนยันค่า T-เซอร์ เป็นการลดค่าความร้อนจากแสงแดดจริงไม่ใช่ ไอ อาร์ เด่นด้วยนวัตกรรม Digital Boost ทำให้รถคุณเนี่ยค่ะรับสัญญาณส่งสัญญาณแบบปรึ๊ดปลื้ดและยืนหยัดความเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงทุกเรื่องฟิล์มกรองแสงมากว่าสามสิบปีและขอย้ำให้คุณได้รู้ว่าลามิน่าฟิล์มกรองแสงที่ผลิตในสหรัฐอเมริกานะคะไม่ได้ผลิตเมืองไทยนะผลิตแล้วส่งตรงจากสหรัฐอเมริกาขอบคุณลามิน่าและ Fargerthailand ค่ะ มากันที่ประเด็นเนาะดิวอริสราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ เข้ามาพอดีในช่วงที่พี่ธัญญากับพี่เป๊กเขาประกาศว่าเขายุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดิวก็ออกมายอมรับตรงๆว่าที่มีที่ยืนในวงการบันเทิงกลับมามีงานมีเงินกลับมามีกำลังใจก็ว่าพี่เป๊กเนี่ยหยิบยื่นโอกาสให้คำแนะนำแล้วก็หางานให้ตัวธัญญาธัญญาเนี่ยยืนยันเลยบอกว่าเฮ้ยดิวไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวเลยน้องเป็นคนน่ารักมากมันเป็นเรื่องของเราสองคนปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ไม่เกี่ยวกับดิวนะในขณะเดียวกันดิวอริสราเนี่ยก็บอกผ่านโซเชียลเหมือนกันว่าอย่าโยงดิวเป็นมือที่สามไม่มีโอกาสนะคะเพราะว่าพี่ๆทุกคนล้วนเป็นพี่ที่เคารพรักมีพระคุณกับดิวทั้งหมดเลยพี่เป๊กพี่ธัญญาก็ให้กำลังใจกันอะไรประมาณอย่างนี้คือพี่เป๊กเนี่ยมีบารมีอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่ออะไรอย่างงี้ป่ะแต่พี่บอยมองว่าเป็นบารมีแล้วก็ใครที่เข้าไปขอความช่วยเหลือพี่เป๊กไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหน้าและคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยพี่เป๊กก็ช่วยในขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนที่ พูดกับพี่บอยนะบอกว่าโอ้ยพี่เป๊กเขาชัดเจนนะถ้าเป็นน้องเนี่ยเขาไม่มายุ่งเลยเขาจะช่วยเหลือดูแลนะอันนี้ก็เป็นนิสัยที่ไม่ใช่พี่เป๊กพูดกับพี่บอยนะคนที่รู้จักพี่บอยในวงการเนี่ยเขาพูดถึงพี่เป๊กแบบนี้แล้วเขาก็ชื่นชมพี่เป๊กมากว่าพี่เป๊กเนี่ยถือว่าเป็นผู้ชายที่แมนแบบแมนจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือคนเยอะมากๆนะคะทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่เป็นข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตธัญญาพี่เป๊กเนี่ยอย่างที่บอยบอกนะว่าเจ้าตัวก็พูดบอกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวมันมีความละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องที่อาจจะพูดไม่ได้พี่บอยก็เข้าใจนะเพราะว่าวันนี้พี่บอยมานั่งตรงนี้เนี่ยผ่านการจบชีวิตคู่ของดารามาหลายต่อหลายคู่ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยพี่บอยเองก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจด้วยนะครับว่าเลิกกันทั้งที่ยังรักชีวิตมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้คือคนเรารักกันแล้วทำไมมันไปต่อไม่ได้เนาะแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนเนาะหลังจากประกาศออกมาในโซเชียลของธัญญาปุ๊บเขาไลฟ์ขายของกันเขานั่งด้วยกันเขาก็ยังมีการพูดคุยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อว่าเอ้ยธัญญา เธอเป็นเมียผู้มีบารมีเธอเป็นเมียพี่เป๊กมานานยี่สิบ ยี่สิบปีที่เป็นเมียและอีกเจ็ดปีที่จีบกับยี่สิบเจ็ดปีเดี๋ยวรอดูนะคะส่วนกำลังใจอันนี้พี่บอยอยากพูดมากกำลังใจของธัญญาเธอเยอะมากพี่บอยเข้าไปอ่านเวลานักข่าวเขาลงว่าจะเป็นเพจไหนก็แล้วแต่กำลังใจธัญญาเยอะพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กำลังใจเธอนะธัญญาเธอเป็นดาราน้ำดีคนหนึ่งที่ฉันพูดจากหัวใจและไม่เฟกเลยเธอเป็นคนที่ไม่มีความซับซ้อนในการที่จะพูดเรื่องอะไรและฉันชอบเธอมากและอะไรที่เธอพูดปุ๊บฉันเชื่อเธอแล้วเธอเป็นเพื่อนเยอะฉันเห็นอ้นศรีพันธ์อยู่กับเธอฉันเห็นอาตุยเอกกี้และอีกมากมายคนเบื้องหลังที่พูดชื่อไป ประชาชนเขาไม่รู้จักเนี่ยพี่บอยว่ากำลังใจธัญญาเยอะและธัญญาอยู่กับเพื่อนฝูงที่มีความจริงใจสูงมากพี่บอยเชื่อว่าวันนี้ธัญญาผ่านไปได้แล้วก็ความเป็นคนดีความเป็นคนเก่งความเป็นคนตรงไปตรงมาของธัญญาก็จะได้รับกำลังใจมากมายพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจนะคะและเชื่อว่าชีวิตหลังจากเรา ประกาศไปแล้วมันจะมีแต่ความสุขค่ะ และพี่บอยเชื่อว่าธัญญาก็มีความสุขแหละแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีความสุขไม่เต็มร้อยแต่วันนี้ธัญญาจะมีความสุขเต็มร้อยเพราะไม่ต้องทำหน้าที่เมียแล้วโฟกัสแต่การทำหน้าที่แม่ซึ่งที่ผ่านมาเธอเป็นแม่ที่น่ารักเธอยอมไม่เล่นละครเพื่อจะรับส่งลูกตั้งแต่ลูกเรียนอนุบาลไปจนถึง high school อันนี้ฉันรู้มาเธอไม่รับงานเย็นเพื่อต้องกลับกลายไปอยู่กับลูกเธอเป็นแม่ที่เต็มที่เธอทำอาชีพแม่ได้สมบูรณ์ซึ่งใครอาจจะไม่รู้แต่ฉันรู้เพราะเธอบอกฉันเสมอว่าอยากจะกลับไปเล่นละครก็เล่นไม่ได้เพราะว่า ให้เวลาทั้งหมดกับลูกสาวที่กว่าจะเกิดขึ้นมามันไม่ง่ายให้กำลังใจนะคะธัญญาและเราจะให้กำลังใจตลอดไปในฐานะเธอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีคนหนึ่งของวงการบันเทิงค่ะ นี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังสวัสดีค่ะ